โอ้แรงมากนะครับ น่าจะเป็นมอเตอร์ brushless นะไม่ ครับ SK Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิว รถบังคับ4ล้อนะฮะ4x4 นะครับ นี่แรงมากนะครับเนี่ย มีโช้คมีอะไรเรียบร้อยนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ อันนี้ซื้อไว้หลายเดือนแล้วนะครับ ไม่ทันรีวิวนะ เป็นของเล่นที่ลูกชอบมากนะครับ ที่เขาแถมมานะครับก็คือรีโมทนะ กดสามครั้งนะ โอ้แรงมากนะครับ น่าจะเป็นมอเตอร์ brushless นะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ แรงมากนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ test ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า เนี่ยนะครับ ตัวแรงแค่ไหนนะครับเนี่ยลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่รีโมทนะครับ อันนี้ รีโมทนะฮะอันนี้คือบังคับเลี้ยวนะฮะ เนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับก็ ซื้อให้เป็นของฝั่งของขวัญให้ลูกนะฮะ สิ่งที่เขาแถมมานะฮะก็แบตเตอรี่ขนาด4 วัตต์4 โวลต์นะครับประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่นี่อยู่ในช่องนี้นะครับเปิดปิดนะครับ เนี่ย เรามาดูแบตเตอรี่ข้างในนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ ถ้าดูแบบนั้นน่าจะเป็น4ก้อนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาแบตหมดก็ ถอดชาร์จแล้วก็ ชาร์จได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ขันสกรูเข้าไปนะครับ นี่ก็เปิด ก็เทส ว่าปิดอยู่ อ๋อ ออฟอยู่นะฮะ แล้วก็ มาดูขนาดนะฮะ นะครับ ขนาดความยาวของตัวเครื่องนะตัวรถนะครับ ก็ประมาณ 25-26 เซนนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ สูงก็ ประมาณ 16-17 เซนนะครับ เนี่ย ไม่เห็นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ 16 หรือว่า 15 เซนนะฮะโดยประมาณนะครับ ก็แนะนำซื้อให้ลูกๆเป็นของขวัญได้นะครับ โอเคนะครับ ฝากเป็นแนวทาง ก็ เป็นของขวัญให้ลูกได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ